สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามาอัปเดตสต็อกนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยเป็น TOYOTA FORTUNER เครื่อง 2.8 ตัว V Sigma 4 ปี 2018 นะคะ จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโลโก้จะเป็นโครเมียมนะคะ ไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ คันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี 2024 นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ เมื่อเปิดประตูนะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มีบันไดขึ้นลงสะดวกสบายด้วยนะคะ เรามาชมด้านหลังของคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะมาแบบ LED นะคะ เป็นตัว Sigma 4 นะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ประตูท้ายคันนี้นะคะ เป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะคะ ภายในด้านหลังนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ วางของวางสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะคุมโทนด้วยสี two-tone เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่กระจกนะคะ กระจกจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อม central lock นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เต็มระบบเลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 120,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ touchscreen นะคะ แอร์เป็นแบบออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะมีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode ด้วยนะคะ มีกุญแจให้ทั้งหมด 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ผ่านการตรวจสภาพ 217 รายการเรียบร้อยแล้วสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลย แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยสำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอน TOYOTA FORTUNER เครื่อง 2.8 Sigma 4 4 Win เกียร์ออโต้ปี 2018 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 859,000 บาท 859,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะ งวดละประมาณ 14,000 กว่าบาท ยอดผ่อนนี้รวมค่าประกันภัยป2บวกค่าโอน ค่าจัดค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทม หรือว่าจะเป็นไลน์แอดของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 นะคะ 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ